สวัสดีครับ The Story Matter อาจารย์ปรัชนะครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งในคลิปนี้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาแนะนำหนังสือ อีบุ๊กเล่มหนึ่งนะครับ เป็น อีบุ๊กที่เพิ่งออกมาได้สัก สองสาม สัปดาห์นี้เองนะฮะ ไม่ไม่นานนะครับ เป็นของลูกศิษย์ผมเอง ก็ได้รับเกียรติมากๆนะครับ ที่ให้เขียนคำนิยมสำหรับ อีบุ๊กเล่มนี้นะฮะ อีบุ๊กเล่มนี้นะครับ เป็นของลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะ เป็นลูกศิษย์ที่ได้มีโอกาสได้ได้สอนแล้วก็สนิทสนมกันมาเนี่ยหลายปีแล้วนะครับ ก็คือคุณฮงนะ อาจารย์ฮง พีรพัฒน์นันรารัตน์นะครับ เป็นลูกศิษย์ที่ เรียนทางด้าน มัลติมีเดียนะ เออ สอนกันมาหลายปีแล้วนะครับ ณ วันนี้นะบทบาทของเขาเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์พิเศษด้วยนะครับ เป็นเจ้าของบริษัทด้วย แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างมากในวงการสื่อการสอนแล้วกัน เอาแบบนี้นะ นะฮะ ปัจจุบันนะครับก็หนังสือเนี้ยออกมาภายใต้แบรนด์ของบริษัทที่ชื่อว่า Factsheets นะครับ ตั้งชื่อหนังสือสวยๆเลยฮะ From Expert to Infopreneur สร้างธุรกิจคอร์สออนไลน์นะครับ เพิ่มรายได้จากความรู้ทักษะและประสบการณ์ของคุณ อันนี้คือชื่อแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายความแล้วก็มาไล่สารบัญให้ดูนะฮะว่ามันพูดถึงอะไรบ้าง ในระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะ insert ไปด้วยนะให้เห็นเป็นภาพนะครับว่าเอ่อหน้าปกเป็นยังไงสารบัญเนื้อหาต่างๆเป็นยังไง แต่เท่าที่ผมรีวิวดูแล้วเนี่ยคุ้มค่ามาก ถ้าคุณจะต้องครอบครองมาเป็นเจ้าของ เพราะว่าเนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยอัดแน่นตั้งแต่เริ่มต้น ใช้คำว่าต้นน้ำเลยนะฮะ จนถึงปลายน้ำเลย ครบวงจรในเล่มเดียวนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยนะครับมีทั้งหมดประมาณ สิบสอง บท ความยาว สองร้อยสี่สิบห้า หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะว่าบทที่หนึ่งเนี่ยพูดถึงอะไรนะฮะ บทแรกเลยนะครับ เขาใช้ชื่อบทว่าขายฝันนะขายฝันก็คือพูดถึงเทรนด์ถึงภาพรวมนะครับ เรื่องของการศึกษาในบ้านเรานะครับ ทั้งรูปแบบ onsite ออนไลน์ ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องเข้าใจว่าเมื่อโลกออนไลน์มันเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ่อเราจะเห็นว่าย้อนไปสัก สองสาม ปี สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนออกมาขายความรู้ตัวเองในรูปแบบของคอร์สออนไลน์เนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการทำขายทั้งแบบใน Facebook ของตัวเอง ฝากแพลตฟอร์ม แอล เอ็ม เอส นะครับ Learning Management System เนี่ยขายเราเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องเทรนด์เรื่องของการ ความรู้นะครับ หรือแม้แต่คำว่า infopreneur ที่มันมาจากคำว่า information บวกกับ entrepreneur เงี้ยเออมันก็จะเป็นผู้ประกอบการความรู้หรือว่าคนที่เอาทักษะความรู้ประสบการณ์เนี่ยออกมาขายเป็น คอร์สออนไลน์เป็น อีบุ๊กเป็นอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเชียร์นะ อยากให้ทุกคนออกมาทำเหมือนกัน คือไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลครับว่าตัวเราเนี่ย ไม่ได้เป็นอาจารย์ ไม่ได้เป็นครูจะออกมาสอนได้ไหม ซึ่งทักษะต่างๆเนี่ยมันพัฒนากันได้ครับ คือสำคัญที่สุดคือความรู้นะฮะประสบการณ์ที่มันอยู่ในตัวคุณนั่นแหละ มันจะมีค่าที่สุดสำหรับงานนี้ เราแค่จับมัน repackage นะครับ ออกมาเป็นรูปแบบของคอร์ส เป็นรูปแบบของหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้มันสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณทุกคนได้เช่นเดียวกันนะครับ ในบทที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องของปัญหาใหญ่เรื่องการศึกษา นักขายความรู้ตอบโจทย์อย่างไร หน้าที่ของนักขายความรู้ ขายความรู้แล้วรู้สึกดีขึ้นอย่างไร วิธีการขายความรู้ ทำไมต้องเป็นคอร์สออนไลน์ และโอกาสในตลาดออนไลน์นะครับ อันนี้คือบทที่หนึ่ง ส่วนในบทที่สองนะครับ ก็ใช้ชื่อเก๋มากนะฮะ ตื่นครับตื่น อ่า ต้องเป็นตัวจริงแค่ไหน เราจะสอนใคร เราจะแข่งขันอย่างไร สร้างจุดขายโมเดลธุรกิจ เริ่มต้นใช้เงินเท่าไหร่โมเดลรายได้ ซึ่งตรงนี้ครับ ผมลองอ่านและสองบทแรก เอาแค่สองบทแรกก่อนนะ เราเห็นภาพรวมจริงๆ เราเห็นว่า เฮ้ย ในขณะที่เราอ่านไปเนี่ย เราจะได้แบบปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยว่า เออว่ะ เราเองก็ทำได้นะ เออว่ะ ความรู้ที่เรามีเนี่ย มันก็ขายได้นี่หว่า นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบค่อยๆจุดประกาย ค่อยๆแบบ สุมไฟไปเรื่อยๆ ให้ไฟตัวเราเนี่ยมันเริ่มโชกโชนขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของบทที่สามนะครับ ก็จะเข้าสู่เรื่องของการดีไซน์และออกแบบนะครับ ออกแบบอะไรบ้างนะฮะ ก็จะพูดถึงเรื่องเราสอนไปเพื่ออะไรนะครับ รูปแบบการสอนต่างๆนะ เออ เท่าที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าหลายคนออกมาสอนด้วยรูปแบบที่มันแตกต่างกันมากมายนะครับ หรือแม้แต่การทำโครงสร้างเนื้อหาความยาวของคอร์ส ขนาดของเนื้อหาควรจะเท่าไหร่ดีนะครับ ลำดับการเล่าเรื่อง การออกแบบคอร์สด้วย ChatGPT ซึ่งต้องบอกว่าณวันนี้มันง่ายขึ้นตรงที่ว่า เอ่อ ChatGPT เนี่ยจะช่วยเราดีไซน์โครงสร้าง outline ต่างๆได้เยอะเลยนะ ผมลองไปใช้แล้วมัน work มากๆ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมาค่อยๆตบตีดูว่า เอ๊ะ แล้วเมื่อเอาทักษะที่เรามีความรู้ที่เรามีไป merge กับ ChatGPT แล้วเนี่ยมันจะ ทำยังไงให้มันเข้าถึงคนได้ง่ายที่สุด เออ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของบทที่สี่นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการเตรียมสื่อนะ ก็จะพูดถึงเรื่องสไลด์ในการนำเสนอ อินโฟกราฟิก หรือว่าความรู้ความเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์ ไม่ว่าคุณจะไปเอาภาพจากที่ไหนมาเนาะ เอากราฟแผนภูมิ หรือว่าแผนผังจากที่ไหนมาเนี่ย มันจะมีวิธีการยังไงให้เมื่อเวลามันมาอยู่ในในคอร์สออนไลน์ หรือว่าความรู้ที่เราแพ็กเกจมาแล้วเนี่ย เราจะไม่โดนเรื่องลิขสิทธิ์อะไรแบบเนี้ยนะครับ ในนี้ก็จะมีบอกไว้ ส่วนบทที่ห้านะครับเห็นไหมคือผมถึงบอกว่ามันครบวงจรจริงๆ บทที่ห้าเนี่ยพูดถึงเรื่องอุปกรณ์สำหรับคนที่แบบเอาง่ายๆ no basic ไม่มีพื้นฐานในเรื่องอุปกรณ์ในการถ่ายทำนะอย่างเช่นสมมุติวันนี้เราจะทำคอร์สเรียนออนไลน์อ่าหรือแม้แต่คุณดูคลิปผมอย่างเงี้ยนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานมีอะไรบ้างแท็บเล็ตเมาส์ปากกากล้องไมโครโฟนหูฟังจอภาพต่างๆฉากหลังหรือแม้กระทั่งไฟ lighting ต่างๆแบบเนี้ยนะฮะเอาง่ายๆครับสำหรับท่านที่ไม่มี basic ท่านดูการแนะนำใน part เนี้ยก็จะเริ่มเห็นภาพเราไม่จำเป็นต้องลงทุนในอุปกรณ์ที่ ยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงไม่เอาเราลองเริ่มจากง่ายๆกล้องโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็ได้ขาตั้งกล้องเล็กๆหรืออะไรก็ต่างๆเหล่านี้ สำคัญที่สุดของการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยมันคือการที่ภาพออกไปแล้วทำให้คนดูรู้สึกว่ามันชัดเจน เสียงที่คนดูจะได้ฟังจากคอร์สของเราต้องเคลียร์ใสไม่อู้อี้ไม่มีเสียงรบกวนอ่าหรือแม้แต่แสงส่องสว่างที่มันจะไม่ทำให้แบบตัวคุณหรือหรือ background คุณต่างๆเนี่ยมันมืดเกินไป ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เสริมๆกันมาไว้คุณลองทำไปสักพักครับคุณจะเข้าใจมากขึ้นแล้วคุณก็จะเริ่มนะเริ่มแบบมีการโดนป้ายยาแล้วก็เสียตังค์ซื้อนั่นเพิ่มนิดนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาส่วนของบทที่หกนะครับก็เป็นเรื่องของการเริ่มสอนนะเออเป็นกฎเหล็กในการอยู่หน้ากล้องการบรรยายด้วย Canva บรรยายด้วย PowerPoint โอ บี เอส เนี่ยโปรแกรมในการแบบ live stream เงี้ยเออการเชื่อมต่อ iPad การสอนใน Facebook หรือว่า YouTube Live Video Conference การตัดต่อเบื้องต้นอ่า Lossless Cut นะ Clipchamp หรือแม้หรือแม้กระทั่งการตัดต่อในมือถือเองนะครับคือมันไม่มีข้อจำกัดครับมันอยู่ที่ว่าคุณอยากให้คอร์สของคุณปลายทางของคอร์สคุณเนี่ยมันออกมาแล้วดูดีแค่ไหนเอางี้ละกันนะครับอ่า ในส่วนของบทที่เจ็ดเนี่ยพูดถึงเรื่องแพลตฟอร์มนะฮะก็แนวทางในการเลือกแพลตฟอร์มในการสอนหรือว่าเอาคอร์สไปขายการสอนผ่านโซเชียลมีเดียสอนในกลุ่มของ Facebook สอนแบบพวก แอล เอ็ม เอส อย่างที่ผมบอกอะ Learning Management System ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เขาสร้างบริการขึ้นมาให้เราแล้วเราแค่เอาคอร์สของเราไปแปะไว้ เราจะถ่ายไปให้เขาก็ได้หรือว่าเราจะไปแต่ตัวแล้วให้เขาถ่ายทำ production ให้หมดก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าพัฒนาแพลตฟอร์มหรือว่าการสอนแบบไลฟ์สดๆเลยได้หมดนะครับอ่า บทที่แปดนะครับก็จะพูดถึงเรื่องการตั้งราคา จิตวิทยาการซื้อช่วงของราคาคอร์สการตั้งราคาจากต้นทุนจากตลาดจากผลิตภัณฑ์การตั้งราคาจากคนซื้อเองก็มีนะครับโอ้อันนี้เป็นเรื่องของการตั้งราคาหมดเลยก็รายละเอียดเนี่ยอย่างที่ผมแปะภาพไว้ให้ดูเลยนะครับ พอมาบทที่เก้าการทำเงินนะครับเรื่องของการใช้ ไอ ดี เอ Model มาช่วยคุณคิดวิเคราะห์นะครับการทำ Content Marketing ทำ Facebook Page ให้ข้อมูลต่างๆการลงทุนกับโฆษณาทุกสิ่งอย่างนะครับรายละเอียดเนื้อหาตามที่โชว์ไว้เลยแบบนี้นะฮะ พอมาบทที่สิบการดูแล อ่า การสร้างการมีส่วนร่วมของผู้เรียน การดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การวัดและประเมินผล นะครับ สิบเอ็ด นะฮะ ขยายฝันก็คือ นะ ออก เริ่มออกนอก comfort zone แล้วแหละ เออ เมื่อไหร่ควรเลิกทำอาชีพเดิม Product Life Cycle นะครับ วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ หรือแม้แต่การขยายธุรกิจคอร์สของคุณออกไป พอมาบทสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของทะยาน อ่า การเติบโตครับ เพิ่มช่องทางการทำเงิน ภาษีเงินได้ของนักขายความรู้ ภาษีมูลค่าเพิ่ม การจดทะเบียนบริษัท และการจ้างพนักงาน เห็นไหมครับว่า เอาง่ายๆ ผมยังไม่เคยเจอหนังสือเล่มหรือว่า อีบุ๊กเล่มไหนที่ครอบคลุมในทุกมิติของเนื้อหาในการออกมาเป็น Infopreneur นะ การเป็นผู้ประกอบการความรู้ได้มากเท่าเล่มนี้อีกแล้วนะ อาจารย์ฮงเนี่ยใช้เวลาแรงกายแรงใจทุ่มเทค่อนข้างเยอะ และเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่ผมค่อนข้างภูมิใจมากๆที่เขาแบบเติบโตนะและประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นผู้สอนนะ ทุกวันนี้ก็ลองติดตามดูได้ครับ ในเพจของ Factsheets นะ อาจารย์ฮงก็จะมีการสอนใน Zoom หรือในออนไลน์เนี่ยต่อเนื่องทุกๆสัปดาห์นะครับ ยอดคนเรียนในกลุ่มเองก็มากกว่า สองพัน คนไปแล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ได้รับเกียรติให้เขียนคำนิยม ก็ไหนๆจะเขียนแล้วก็ออกมาเล่าเป็นคลิปนี้เลยนะ หวังว่าน่าจะมีหลายๆท่านสนใจก็ลองไปติดตามที่เพจของ Factsheet ได้เลยนะ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ The Story Matter อาจารย์ปรัช แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ